สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องหรมและครนนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักตัวประกอบจำนวนเฉพาะและตัวประกอบเฉพาะ หนูดีมีตุ๊กตาเป็ด 8 ตัว หนูดีจะจัดเรียงตุ๊กตาเป็ดตามแนวตั้งและแนวนอนได้อย่างไรค่ะ วิธีที่ 1 นะคะ เรียงตามแนวตั้ง หนูดีจะเรียงตุ๊กตาเป็ดตามแนวตั้ง 1 แถวเราจะได้แถวละ 8 ตัวนะคะ ถ้านักเรียนเขียนแทนตัวเลขเราก็จะได้1คูณ8เท่ากับ 8 หรือถ้าเราเรียง 8 แถว แถวละ 1 ตัว นักเรียนเขียนแทนตัวเลขเราก็จะได้8คูณ1เท่ากับ 8 นะคะ วิธีที่ 2 นะคะ ถ้าหนูดีเรียงตามแนวนอน เราจะได้ 4 แถว แถวละ 2 ตัว นักเรียนจะเขียนแทนจำนวนตัวเลขคือ4คูณ2เท่ากับ 8 หรือถ้าเรียง 2 แถว แถวละ 4 ตัว นักเรียนจะเขียนแทนตัวเลขได้ก็คือ2คูณ4เท่ากับ 8 ค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวประกอบของ 8 นะคะ 8 หาร 1 เท่ากับ 8 8 หาร 2 เท่ากับ 4 8 หาร 4 เท่ากับ 2 8 หาร 8 เท่ากับ 1 หรือนักเรียนจะใช้วิธีการตั้งหารก็ได้นะคะ 8 หาร 2 เท่ากับ 4 4 หาร 2 เท่ากับ 2 2 หาร 2 เท่ากับ 1 จำนวนที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวเรียกว่าตัวประกอบ แสดงว่า 1 2 4 และ 8 สามารถหาร 8 ได้ลงตัว ดังนั้น 1 2 4 และ 8 เป็นตัวประกอบของ 8 นะคะ เรามาหาตัวประกอบทุกตัวของ 6 กันนะคะ 6 หาร 1 เท่ากับ 6 6 หาร 2 เท่ากับ 3 6 หาร 3 เท่ากับ 2 6 หาร 4 เท่ากับ1เศษ2 6 หาร 5 เท่ากับ1เศษ1 6 หาร 6 เท่ากับ 1 จะเห็นว่าจำนวนนับที่นำไปหาร 6 ได้ลงตัวคือ 1 2 3 และ 6 ดังนั้น 6 มีตัวประกอบ 4 ตัวคือ 1 2 3 และ 6 ค่ะ ดังนั้นจำนวนนับทุกจำนวนมี 1 และจำนวนนับนั้นเป็นตัวประกอบเสมอค่ะ เรามาหาตัวประกอบของจำนวนนับต่อไปนี้นะคะจำนวนนับ 1 คือ 1 2 คือ 1 และ 2 3 คือ 1 และ 3 4 คือ 1 2 และ 4 5 คือ 1 และ 5 6 1 2 3 และ 6 7 คือ 1 และ 7 8 คือ 1 2 4 และ 8 9 คือ 1 3 และ 9 จะเห็นได้ว่า 2 3 5 และ 7 มีตัวประกอบเพียง 2 ตัวคือ 1 และตัวมันเอง เราเรียกจำนวนนับที่มีตัวประกอบเพียง 2 ตัว เท่านั้นว่าจำนวนเฉพาะค่ะ เรามาหากันว่าตัวประกอบของแต่ละจำนวนมีจำนวนใดเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ จำนวนนับ 1 ไม่มีตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะ 2 คือ 2 3 คือ 3 4 คือ 2 5 คือ 5 6 คือ 2 และ 3 7 คือ 7 8 คือ 2 9 คือ 3 นะคะ นี่คือใบงานครูจะมีอยู่2ข้อใหญ่นะคะ ให้นักเรียนได้ลองฝึกทำดูนะคะ จบเรื่องการหาตัวประกอบจำนวนเฉพาะและตัวประกอบเฉพาะแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ